ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนนี่นะ เมนูเด็ดของเราวันนี้นะคะเพื่อนนี่เนาะ น่องไก่ย่างนะคะนี่เนาะน่องไก่และก็ปีกไก่นะคะเพื่อน หมักตะไคร้นะคะ ปีกไก่หมักตะไคร้พี่น้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่นะ หมักตะไคร้นะคะย่างในหม้อไร้น้ำมันพี่น้องนี่นะคะเพื่อน มากับน้ำจิ้มถั่ว รสเด็ดนะคะเพื่อนนี่น้ำจิ้มถั่วรสเด็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่ถั่วลิสงเยอะๆพี่น้อง อันใส่ น้ำอะไรนะน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะเพื่อนนี่เนาะถั่วลิสงเราคั่วใหม่ ใหม่ๆพี่น้องคั่วใหม่ๆแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่นะคะข้าวเหนียวก็หนึ่งใหม่ๆเด้อพี่น้องเพิ่งซื้อมาจากร้านไทยวันนี้นะคะเพื่อนนี่เนาะโอ้ยโพดโผมาโมมาแต่งพี่น้องเอ้ยผักมาเป็นสวนพี่น้องช่วงนี้ช่วงโปรโมทผักนะคะ ผักในออสเตรเลียนะคะ เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยผักกาดนี่วันนี้นะพี่บายเด็ดนี่ยอดอ่อนๆพี่น้อง เด็ดมาเยอะเลยพี่น้องวันนี้เด็ดมาเยอะ เพราะว่าเด็ดมาคั่นสมน้ำแล้วก็ เสียวมาห่อกับไก่นี่แหละพี่น้องนี่ เราจะกินผัก ห่อไก่พี่น้องนะน้ำจิ้มถั่ว รสแซ่บของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยพี่น้อง ผู้ใดบ่มีอย่างกินนะคะ ตามมานะคะนี่ อ่านไก่บอกเลยว่าอร่อยเลิศนะคะ ไม่อยากจะบอกใครเลยนะคะว่ามันอร่อยมากพี่น้อง